อ่าเดี๋ยวมาดูวันนี้วิธีการสุ่มไซส์ปลานะครับ นี่ปลาเรา เลี้ยงมากำลังจะจับนะครับ จะมาดู <coughs> อัตราการเจริญเติบโตนะครับ เอ ดี จี นะครับผม เราจะมาสุ่ม <coughs> ไม่สบายนะครับ ไข้เลยครับ อ่าวิธีการสุ่มปลานะครับอ่ามา สิ่งที่ต้องมีตาชั่งนะครับเข่ง อ่า ตักปลามา โอเค ตักมาหนึ่งตัก นะครับ อ่าเราชั่งรวมเข่งไป อ่า เข่งกี่เข่งเกียน หรือหักเข่งไปแล้ว หักตั้งศูนย์ไปแล้วนะครับโอเคกี่โล เจ็ดโลนับตอนนี้เรานับ อ่า เราจะนับตัวกันเลยหนึ่ง สาม มันจะแตกไซส์หน่อย นับด้วยใช่ไหม ติดแล้วเว้ย วันนี้ช่างมาซ่อมติดแล้วเหรอ อ่า เดี๋ยวบอยไปดูไอ้นี่หน่อยดิ ไปดูว่าสับปั๊บแล้วก็ไฟมันมาเปล่านะ ไอ้ตรงไอ้ไอ้นั่นน่ะ เดี๋ยวสักพักก่อนก็ได้เอาเอานี้ก่อนเสร็จบ่อนี้ก่อน อ่านี่เราก็นับไซส์นะครับ อ่านับตัว
สิบเจ็ด เท่าไหร่วะ
ยี่สิบเจ็ดบวก
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดบวกยี่สิบเก้า อ่าสี่สิบหก อ่าเอาสี่สิบหกตั้งหารด้วยเจ็ด หกตัวโล ครับผมบ่อนี้หกตัวโลนะครับ อ่าเราจะดูว่าหนึ่งบ่อเนี่ยกินอาหารไปเท่าไหร่ในระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ อ่าแล้วแลกเนื้อขึ้นมาขึ้นมาจากเท่าไหร่นะครับจากสิบตัวโลเป็นหกตัวโลใช้เวลากี่วัน นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงไป ไปดูไอ้นี่ก่อนนะไปดูเครื่องเจนก่อน อ่านี่คือวิธีการสุ่มไซส์ปลานะครับ อ่า เราจะสุ่มทุกๆล็อตนะครับ เพื่อเช็คอาหารนะครับ อ่า เพื่อเช็คอาหารว่าอาหารที่เรากินไปเนี่ย feed มันได้ไหมนะครับ อ่า feed มันได้ไหม อ่าแลกเนื้อมันได้หรือเปล่านะครับอ่าเราเลี้ยงมาสองอาทิตย์สามอาทิตย์เนี่ย มันโตขึ้นไหมนะครับ อันนี้เราก็ตักสุ่มตลอดนะครับ อ่าเพื่อ เพื่อเป็นมาตรฐานนะครับ อ่าสวัสดีครับ ได้ได้ได้ ได้ครับ เปลี่ยนสองเครื่องเลยนะ สองเครื่องเลยทีเดียว อ่า สวัสดีนะครับสวัสดีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามท่านนะครับนี่ อันนี้เราก็ สุ่มทั้งล็อต นะครับสุ่มทั้งล็อต อ้าววันนี้ก็บรรยากาศก็โอเคนะครับ อ่า คือถ้าเราหาค่าเฉลี่ยเนี่ยจะต้องไม่ใช่ตักมาให้หนึ่งครบหนึ่งโลแล้วมานับนะครับ คือตักมาเลยแล้วก็สุ่มหนึ่งเข่งเลยนะครับ อ่า ดูว่า หารค่าเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่ะวันนี้มาดู บ่อข้างหลังนะ เดี๋ยวที่ บ่อดินนะครับ ลูกปลาถือว่าแข็งแรง ลูกปลาถือว่าแข็งแรงดีนะครับ น้ำเขียวใสนะครับ อ่าไม่มีกลิ่นนะครับ อ่า ฟองนี้ก็จะเป็นฟองน่าจะเป็นฟองจุลินทรีย์นะครับ เพราะน้ำตอนนี้ไม่มีกลิ่นเลยนะครับ อ่า เปิด auto feed ให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูว่า เปิด auto feed แล้วปลากินดีไหม auto feed จะช่วยอะไรนะครับหนึ่งช่วยเรื่อง เรื่องปลาแตกไซส์น้อยลงนะครับ ปลาจะแตกไซส์น้อยลง อาหารมีอยู่หรือเปล่าไม่รู้ อ่าอาหารน่าจะมีอยู่นะครับ นี่ อ่า auto feed จะช่วยในการลดแรงงานนะครับของ พนักงานนะครับ อ่า แล้วก็ช่วยในการลดการแตกไซส์นะครับ อ่า น้ำจะเข้มหน่อยนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะ ใส่จุลินทรีย์ได้ละ อ่าสวัสดีนะครับร้อยหกสิบสี่ท่านนะครับ อ่าสวัสดีครับ มีอะไรก็ ถามได้นะครับวันนี้ อากาศดีนะครับ <coughs> นี่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครั่นเนื้อครั่นตัวนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนนิดนึง อ่า ติดตามครับรอชมปลานิลอีกรอบครับ อ่าปลานิลเดี๋ยวยังยังนะครับตอนนี้ก็ ยังก่อนนะครับเลี้ยงปลาดุกก่อน อ่ามาดูบ่อนี้บ้าง บ่อนี้เมื่อวาน น่าจะเป็นวัน อาทิตย์นี้ก็น่าจะได้ลงแท้งแล้วนะครับ ปลาค่อนข้างเยอะนะครับ ปลาเยอะใช้ได้เลย อ่า อันนี้คือ แก๊สที่มันอยู่ข้างล่างนะครับ อ่าแก๊สที่มันอยู่ข้างล่าง ผุดขึ้นมา ข้างบนร้อนข้าง ข้างล่างมันเย็นนะครับ <coughs> สีน้ำหมองมาหน่อยนะครับเพราะว่า หญ้ามันเน่าด้วยนะครับ หญ้ามันเน่านี้ใส่จุลินทรีย์เข้าไปนี่ถ้าไม่ได้จุลินทรีย์นี่คือแบบ คงเหนื่อยนิดนึงอ่ะ สวัสดีนะครับ วันนี้เราเอาปลาเข้ามาในระบบนะครับเดี๋ยววันนี้มีการนำลูกปลาเข้ามาในระบบ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีร้อยกว่าท่าน อ่า วันนี้ค่อนข้าง อากาศค่อนข้างร้อน รู้สึกว่าพี่ออยหอบใช่ร้อนนะ อ่ะมา วันนี้ทางใต้ ส่งตายายผมอยู่บ้านดูพี่ออยครับอ่าสวัสดีครับพี่ ราคาส่งเท่าไหร่ครับรับเองนะครับตอนนี้เราไม่มีปลานะครับเราจะไม่นะครับ อ่า ยังไม่รับ ลูกค้าเจ้าใหม่นะครับต้อง กราบขออภัยด้วยนะครับ อ่า สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านที่แชร์แล้วนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับใครคนไหนที่แชร์ขอบคุณมากนะครับ อ่าขอบคุณนะครับ อ่าวันนี้มีพี่คนหนึ่งโทรมานะครับ อ่าเขาเลี้ยงปลานะครับอ่า เพิ่งหัดเลี้ยงมือใหม่แต่เลี้ยงไปแล้วนะครับ บอกปลาตัวเปื่อยนะครับเป็นแผล เกิดจากอะไรนะครับ อันดับแรกก่อนเลยป่วยนะครับพี่ป่วย นะครับ อ่า ปลาป่วย บอยเอ้ย ใครดูโซนนี้เต็มแล้วน้ำ เล่มเล่ม เล่ม ใครดูอ่ะ บ่อนั้นเต็ม อ่าแบบนี้หิวแล้วนะพี่ คือถ้าลอยตัวตรงอย่างเงี้ย อ่า ถ้าปลาลอยตัวตรงเคารพธงชาติเนี่ยจะจะค่อนข้างป่วยนะครับ จะค่อนข้างป่วย สุราษฎร์ฝนตกครับผมเขาบอกว่าพรุ่งนี้หนองคายจะตกนะ อ่า นี่ สวัสดีสองร้อยท่านนะครับ เมื่อวานดูแล้วปลาเริ่มกินเริ่มกินอาหารแล้วนะครับปลา ชื่อปลาอะไรนะ ปลา ปลาพวงชมพูนะครับ เริ่มขึ้นมากินอาหารแล้ว อ่าเนี่ยน่ะนะ อันนี้คือปลาในปลาคาร์ฟนะครับ อ่านั่นน่ะเห็นไหมตัวตัวดำๆปลาพวง เริ่มขึ้นมากินอาหารแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมมองให้อาหารให้ดูนะครับ คือการเลี้ยงปลาพวงชมพูเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าจะต้อง จะต้องมีปลาหัดนำกินอาหารก่อนนะครับ เป็นปลาล่อนะครับเลี้ยงไปกับปลาอื่นนะครับ อ้าวนี่นู่นนู่นนู่นปลาพวงขึ้นมาแล้วอ้าวลงมาแล้ว อ่าต้องมีปลาอื่นนำนะครับ เขาจะได้ก่อฝูงนะครับพี่ ในบ่อนี้คือระบบ biofloc นะครับ biofloc คืออะไรนะครับ biofloc ก็คือการเลี้ยงนะครับ เลี้ยงปลาควบคู่ไปกับจุลินทรีย์นะครับเพื่อให้จุลินทรีย์ไปกินขี้ปลาเปลี่ยนขี้ปลาเป็นโปรตีนอีกรอบแล้วปลาก็กินขี้มันอีกรอบนึงนะครับ อ่าเป็นอ่าระบบ zero waste นะครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำเลยตลอดการเลี้ยงนะครับ อ่า อาจจะดึงน้ำใหม่เข้ามานิดหน่อยนะครับ ปลาเริ่มโตแล้วนะครับ อ่า เริ่มโตแล้ว สวัสดีครับติดตามครับสวัสดีครับพี่ อ่าสวัสดีนะครับ อ่า วันนี้หลายคนก็ วันสบายๆนะครับวันศุกร์ พรุ่งนี้หยุดวันเสาร์นะครับ อ้าวขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับพี่ พี่สุชาติครับโอ้พี่สุชาติ ดีครับเลี้ยงปลาปลูกผักครับอ่ากินปลาที่เราเลี้ยง กินผักที่เราปลูกนะครับ เยี่ยม นะครับ เมื่อเช้ามีพี่คนหนึ่งนะครับเป็นพี่ผู้หญิงนะครับ โทรมาปรึกษานะครับเขาบอกไม่เคยเขาไม่เคยเลี้ยงแบบใช้ระบบ จุลินทรีย์นะครับผมก็เลยอธิบายไปว่าการเลี้ยงจุลินแบบ เลี้ยงปลาคู่กับไปกับจุลินทรีย์เนี่ยมันคือการที่เรานะครับ ให้ธรรมชาตินะครับกำจัดของเสียโดยที่เราไม่ต้องทำเองนะครับ อ่าอย่างเช่นถ้าพี่ปกติถ้าพี่เลี้ยงปลาโดยไม่ใช้จุลินทรีย์นะครับ อาทิตย์หนึ่ง อ่าเปลี่ยนถ่ายน้ำสองอาทิตย์เปลี่ยนถ่ายน้ำสามอาทิตย์เปลี่ยนถ่ายน้ำสี่อาทิตย์เปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงคู่ไปกับจุลินทรีย์นะครับอ่าพอจุลินทรีย์ทำงานได้มีออกซิเจนนะครับเขาก็ไปย่อยๆสลายของเสียเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ ก็เลือกเอานะครับถ้าพี่มีน้ำเยอะพี่ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำถ้าพี่ไม่มีน้ำพี่ก็ ทำแบบไบโอฟอกนะครับ อ๋อวันนี้วันพฤหัส today เอาเหรอเออผมนึกว่าวันศุกร์อ่าขอโทษขอโทษครับ ลืมวันลืมคืนแล้วพี่ อ่าหวัดดีครับหวัดดีครับ เดี๋ยวอ่า เดือนหน้าเราก็จะปล่อยคลิปออกมานะครับในแต่ละคลิปเนี่ยจะเป็นความรู้นะครับ อ่าที่ทุกคนนะครับอ่าถ้าอยากรู้ดูคลิปเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรา อ่าเราจะรวบรวมมาทั้งหมดนะครับเป็นคลิปที่หนึ่งคลิปที่สองอย่างเงี้ยครับ อ่าคลิปเริ่มต้นเลี้ยงเนี่ยเราเราเราก็บอกกันแล้วนะ อ่า แล้วทุกคนก็จะไปเปิดดูได้นะครับอ่าเป็นวิชาทานได้นะครับอ่าเปิดดูเปิดลองเลี้ยงดูนะครับ อืม เดี๋ยวจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับอ่า บางท่านนะครับบางท่านบอกว่าโอ้ยดูคลิปกันหมดแล้วแต่ยังไม่กล้าเลยยังไม่กล้าทำอยากจะมาจ่ายตังค์ให้ผมโดยการมาเข้าอบรมนะครับถึงจะกล้านะครับ อ่าผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวใจเย็นๆนะครับตอนนี้ยังไม่มีนี่แต่ ถ้าเกิดนะครับถ้าเกิดแปดสิบคนนะครับอ่าที่แปดสิบคนที่เรียนไป อ่ามีการ ลงมือทำจริงน้อยนะครับเราก็อาจจะ เอาตรงเนี้ยเปิดโอกาสให้คนที่อยากทำจริงๆอยากลงทุนจริงๆเนี่ยได้เข้ามานะครับ แต่ตอนนี้ต้องขอขออนุญาตนะครับสงวนสิทธิ์ให้กับคนที่นะครับ มาเรียนในรอบแรกกับรอบสองก่อนนะครับ อ่าถ้าเขาโอเคไม่ทำหรือว่า ทำเล็กๆอ่าเป็นแค่สอนอ่าโอเคนะครับ อ่าเราก็จะเปิดโอกาสให้กับอ่ากลุ่มใหม่ๆเข้ามานะครับ ผมมีบ่อน้ำเปลี่ยนน้ำแบบการลักน้ำดูดเข้าด้วย ประหยัดครับผมโอเคครับพี่เยี่ยม เยี่ยมเลยนะครับ อ่า แต่วันนี้ผมอยู่นี่ทั้งวันพี่พี่ไม่ต้องห่วงผมอยู่ทั้งวันเลยวันนี้ อ่าผมอยู่นี่ทั้งวัน วันนี้มี <coughs> มีลูกปลามาลงด้วยนะครับเราเอาลูกปลาใหม่มาลงนะครับฉะนั้นคือพี่ไม่ต้องห่วง อ่าเราอยู่ทั้งวัน มาติดตามได้ทั้งวันนะครับ อ่า ใครที่ยังไม่เคยใครเลี้ยงบ่อดินนะครับ ก็ลองใช้จุลินทรีย์ฉลากแดงนะครับอ่าฉลากแดงสำหรับบ่อดินนะครับ อ่าฉลากขาวสำหรับคนทำไบโอฟอกนะครับ เมื่อวานผมก็ได้ไปอ่าปลาคาร์ฟเขาตายในบ่อนะครับเป็นมันนะครับอ่าเราเอาจุลินทรีย์ไปวันนี้ปลาก็ดีขึ้น อ่า เสือนครสวรรค์จองหนึ่งที่ครับผมอ่าเดี๋ยวถ้าเปิดจริงๆแล้วเดี๋ยวถ้าเปิดเดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งตอนนี้ที่รอคิวอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบท่านนะครับ อ่าที่ได้ลงชื่อไว้นะครับ อ่าจะรอแจ้งนะครับจะรอแจ้งณวันนี้เราขอสงวนสิทธิ์ให้แปดสิบท่านได้เริ่มก่อนนะครับแปดสิบท่านที่ได้เรียน จะได้เริ่มก่อนนะครับอ่าแปดสิบท่านถ้าฟังอยู่นะครับหรือว่าถ้าอยู่ใน ไลฟ์สดนี้นะครับถ้าท่านไม่ทำนะครับหรือว่าแบบยังไม่ได้ลงมือทำนะครับ อ่าเราอาจจะขอนะครับขออนุญาตนะครับอ่า ขออนุญาตที่จะนะครับอ่าเปิดโอกาส นะครับ ให้ท่านอื่นนะครับที่สนใจแล้วอยากทำ อยากมาลองเรียนนะครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจนะครับ อ่าแต่ณวันนี้ผมมองว่าเราจะให้โอกาสแปดสิบท่านก่อนนะครับ อ่า โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามีอะไรคืบหน้านะครับอ่ามีปลามาลงหรือว่าอะไรที่แบบเอ้ยเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวจะพามันให้ดูใหม่นะครับอ่าอย่างเช่นเดี๋ยววันนี้ลงปลานะครับอ่าลงปลาดูสุขภาพปลานะครับ อ่าให้อาหารปลานะครับอ่า ดูว่าวันนี้ ปลาโอเคไหมนะครับ อ่า โอเค สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ กดติดตามไว้นะครับพี่ กดติดตามพอผม Liveสดนะครับ อ่า กด follow ไว้นะครับ กดแจ้งเตือนไว้ พอ Liveสดเขาก็เด้งไป แล้วพี่จะไม่ตกข่าวนะครับ อ่า ไม่ตกความรู้นะพี่ ไม่ตกรถนะครับ อ่า เพราะบางครั้งบางคราวเนี่ย บางทีพี่ไม่อยากไปดูในไลฟ์เก่าๆนะ อยากจะแบบ อ่า คุยกันสดๆ ถามได้ อ่า อ้าว พี่บอกว่าต้องขอบคุณจุลินทรีย์หนองคายครับ ไม่ผิดหวังเลย อ่า ขอบคุณจริงๆ น้ำหายเหม็นผู้เด อ่า พี่ธนพงศ์นะครับ อ่า ปักหมุดไว้ให้นะครับ อ่า นี่ผมไม่ได้จ้างเขาพูดนะครับ ไม่ได้จ้างเขาพูด เดี๋ยวถ้าใครตอนนี้คือเราเหลือไม่กี่ก้อนนะครับ เหลือไม่กี่ก้อน คนที่สั่งเกินสิบก้อนกรุณานะครับ กรุณา แบ่งปันนะครับ สั่งแค่ห้าก้อนพอนะครับ ห้าก้อนหกก้อนนะครับ ค่าขนส่งฟรีอยู่แล้ว พี่จะสั่งห้าวันทีก็ได้นะครับ ค่อยๆสั่งนะครับ ค่อยๆสั่ง เราจะไม่อยากให้แบบสั่งไปเยอะๆนะครับ อ่า เพราะเราก็ไม่ได้ผลิตมาเยอะนะครับ แบ่งปันนะครับ แบ่งปันให้ผู้อื่นได้ใช้บ้างนะครับ บางท่านเขาแบบรีบจริงๆ ก็ต้องรออย่างเงี้ย มันมัน ไม่ได้นะครับ บางคนปลามีปัญหาน้ำมีปัญหาแล้วกำลังจะน้ำจะเสียอย่างเงี้ยครับ เขาอยากได้จุลินทรีย์แต่บางพี่บางคนนะพี่ สั่งผมทีร้อยก้อนอย่างเงี้ยแล้วแบบเออ ผมว่าใช้หมดเหรอพี่บอกยังเก็บไว้ก่อน บอกอย่าเพิ่งเก็บไม่ต้องเก็บ ให้คนอื่นได้ใช้ด้วยนะครับ อ่า ผมก็แบ่งทีห้าสิบก้อนยี่สิบก้อนอย่างเงี้ย อ่าโอเค ตามนั้น I'm from India, speak in English. All right. Okay, we now we um, um grow the fish uh with um biofloc system. Right. We put จุลินทรีย์ on that and then um they're gonna um changing the เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขี้มันอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ของเสีย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไหนไหนเดี๋ยวผมปักหมุดเขาก่อน เขาจะได้ตอบผมได้ โอเค คนอินเดียมาแล้วมาเยอะมาเยอะ ตอนนี้คนอินเดีย You can talk with me on um, inbox, man. Yeah, you can chat with me in inbox.
Yes, that um we growing the fish by biofloc system, but not R A S. ตอนนี้คนอินเดียมาดูผมเยอะเลยพี่ เยอะมากนะครับ อ๋อเวสใช่ใช่ใช่อ๋อ thank you ครับพี่ เอ่อตอนนี้พูดภาษาไทยก็ไม่ได้ ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยได้แล้วเนี่ย โอเคอืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอา เดี๋ยว เอาสวัสดีครับอ่าเขาทักแชทมาแล้ว เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมจะกลับมาไลฟ์ใหม่นะครับ เดี๋ยวถ้ารถปลามาเดี๋ยวผมจะกลับมาไลฟ์ให้ดูว่าอ่าปลาสุขภาพแข็งแรงไหมนะครับ อ่า ที่เราเอามาสิบตัวต่อกิโลเนี่ยนะครับ โอเคสวัสดีครับ